ข้าวนะครับ มีผู้ใจบุญสั่งออนไลน์
จักแม่นสั่งได้หรือเขามาจั่งใด
อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าว่าสั่งออนไลน์ส่งเขามาให้
ส่งเข้ามาบริจาคที่วัดนะครับ
จักเพิ่นสั่งออนไลน์หรือสั่ง
ปกติข้าวมันก็ขาวดี
มันมาตากแดด
แต่พอเราเอามาตากแดดแล้วก็
ว่ามันเปียกน้ำว่าซั่น
โดนข้าวโดนน้ำแล้วก็มาตากแดดสีเริ่มเปลี่ยนนะครับ จากขาวก็สีมัวมัวแล้วเริ่มมีสีเม็ดแบบออกสีน้ำตาลหน่อยนะครับ เม็ดสีน้ำตาลนี่ตัวดีพอเรามันอ่อนนิ่ม พอเราเอามือไปขยี้มันก็จะเหลวนะฮะก็จะอ่อนนุ่ม กินเหมือนยังกับยางรถหรือเม็ดพลาสติกอะไรต่างๆนะครับ เหมือนพลาสติกเหนียวนะครับ ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้าวที่ไม่ได้มาจากชาวนาตัวจริง
อย่าเผาโพดเด้อเขาสิบอกหลวงตาซะก่อน
นะฮะ ให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้าวที่ไม่ได้มาจากการทำนาจริงๆ คุณไปซื้อจากที่ไหนไม่รู้นะครับ
อืมเออว่าจังซั่นล่ะ
เนี่ยเห็นไหมฮะ ข้าวอ่อน
แต่คิ้ว
ตากแดดแล้วอ่อน ดมดูนี่เหม็นยังกับพลาสติกไหม้เลยนะครับ เหนียวติดมือผมเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ
ตากตากแดดสดตั้งแต่มื้อมา
นะฮะเนี่ยยังกับคุณยางรัดถุงพลาสติกนะครับ ยางรัดถุงกับข้าวนะมาบี้แล้วโดนแดดแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับหลอมเหลวบี้เหนียวติดมือ พอเหนียวติดมือนี่ยังกับกาวเลยครับ กาวปะยางรถยนต์นั่นแหละครับนะฮะให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม อันนี้
คนซื้ออาจจะไม่รู้เนาะ
คนซื้อมาบริจาคที่วัดนะครับ เขาก็คงไม่รู้
คนส่งนั่นที่คนเจ้าของนั่นที่จะเป็นไผ
ครับ โอเคครับ
ไปให้